สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ผมจะไปลองจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ เอส ซี จี เมืองทองกันหน่อย ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทำการเสริมทัพ สาม นักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีม ก็คือพิชาอุทา ภูมินแก้วตา แล้วก็อีกหนึ่งคนคือฉัตรมงคลทองคีรีนะครับและเขาก็ได้ปล่อยไปสองคนคืออดิศรพรหมรักไปการท่าเรือ และสารัชอยู่เย็นไป บี จี นะครับ ในคลิปนี้มาลองจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเมืองทองกัน ซึ่งอันนี้เป็นมุมมองและความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งแฟนบอลรวมถึงแฟนคลับเมืองทองก็มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ว่าคิดว่าใครจะเป็นตัวจริงของเมืองทองบ้างและเล่นระบบไหนนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าระบบที่กาม่าจะใช้กับเมืองทองในช่วงที่ไทยลีกจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งเนี่ย จริงอยู่ที่กาม่าใช้ระบบหลังสามมาตลอดและประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าดูจากสไตล์การเล่นของเมืองทองสไตล์นักเตะรวมถึงขนาดทีมต่างๆ ผมมองว่ากาม่าน่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพราะว่ากาม่าใช้ระบบนี้กับเมืองทองในช่วงต้นฤดูกาลและออกมาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ และผมคิดว่ากาม่าจะใช้ระบบนี้ ไปเริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังเป็นสมพรยศที่ยังคงได้รับความไว้วางใจให้เป็นมือหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าดังวันลำเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นมานานพอสมควรนะครับ และอย่างสมพรยศลงเล่นไปเนี่ยสองนัดไม่เสียประตูแถมยังพาทีมเก็บหกแต้มเต็มนะครับ และอีกอย่างตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันต้องมีความมั่นใจ ซึ่งสมพรยศในตอนนี้ยอมรับเลยว่าเขามีความมั่นใจมากกว่าดังวาลัมพอสมควรนะครับ เพราะเขาสามารถพาทีมเก็บหกแต้มเต็มได้ รวมถึงเก็บคลีนชีทได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสมพรยศจะเป็นมือหนึ่งของเมืองทองต่อนะครับ กองหลังกันหน่อย สี่ คนนะครับ เซนเตอร์แบ็กกันก่อน คนแรกเนี่ยลูคัสโฮชานะครับแน่นอนนะครับ กองหลังชาวบราซิลคนนี้เป็นกำลังหลักของเมืองทอง และเล่นได้อย่างโดดเด่นในช่วง สี่ เกมแรกนะครับ สามารถเข้ามายกระดับแนวรับของเมืองทองได้ และมีความนิ่งและเข้าบอลแม่น เขาเป็นตัวหลักแน่นอนนะครับ ส่วน partner ของเขาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ผมมองว่าน่าจะเป็นสลิงคานพรหมสุภะแน่นอนนะครับ กาม่าชอบสลิงคานมาก และอีกอย่างเนี่ยในฤดูกาลนี้เขาคือนักฟุตบอลตัวหลักของเมืองทองนะครับได้รับโอกาสลงเล่นพอสมควร และก็เป็นดีกรีทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีด้วย และอีกอย่างเนี่ยต้องบอกว่าประสบการณ์ของสลิงคานเมื่อเทียบกับบาลินี่เทียบกับชาติชายเขามีมากกว่า และอีกอย่างเขาคือกองหลังธรรมชาติ มากกว่าวัฒนาภายนุ่มนะครับวัฒนาภายนุ่มเขาเป็นกองกลางเพราะฉะนั้นคู่เซนเตอร์ผมยังมองว่าสลิงคานจับคู่กับลูคัสโฮชานะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยถ้าไม่เอาเจสซี่เคอร์เลนกลับมาผมมองว่าก็ยังคงเป็นเพชรรัตน์โชติปละที่จะยังคงได้รับโอกาสนะครับเพราะว่าเขาดูดีที่สุดในแบ็คขวาของทีมเมืองทองในตอนนี้นะครับแล้วก็เล่นได้ดีพอสมควรในช่วงสี่เกมแรกก็คือเล่นพอได้นะครับอาจจะยังไม่ได้หวือหวาแต่สามารถเอาตัวรอดได้สำหรับเพชรรัตน์โชติปละส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยผมคิดว่ากาม่าน่าจะใช้ไดสเกตซาโตะนะครับแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อน ก่อนวัฒนากรสวัสดิ์ละครทำไมผมถึงมองอย่างนี้รู้ไหมครับ เพราะว่าใน แผง back four ของเมืองทองเนี่ย อ่ะถ้าเกิดให้แบ็คขวาเป็นเพชรรัตน์เซนเตอร์เป็นสลิงคานเนี่ยเท่ากับว่ามีดาวรุ่งสองคนแล้วถ้าเกิดเป็นวัฒนากรเล่นแบ็คซ้ายอีกจะเป็นดาวรุ่งถึงสามคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวรุ่งสามคนแล้วมีมีตัวเก่าแค่คนหนึ่งเนี่ยมันก็อันตรายอยู่นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใช้ซาโตะมาเนี่ยถ้าเกิดว่าแผงหลังของเมืองทองจะมีตัวเก่าสองคนก็ยังโอเคยังไปต่อสู้กับบรรดาตัวต่างชาติโหดๆของทีมอื่นได้ผมจึงมองอย่างนี้นะครับว่าน่าจะใช้ลูกประสบการณ์ของซาโตะก่อนวัฒนากรแต่ถ้าเกิดถามว่ามีโอกาสที่วัฒนากรสวัสดิ์ละคร จะลงเป็นตัวจริงก็มีแต่เซนเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นวัฒวัฒนาภายนุ่มแล้วกันผมคิดว่ากาม่าจะใช้สองตัวเก๋ากับสองดาวรุ่งคงที่จะยากที่จะปล่อยสามดาวรุ่งกับอีกหนึ่งตัวเก๋าลงพร้อมกันเพราะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างที่ทราบนะครับต้องชัวร์จะได้ไม่เสียประตูแล้วมันเป็นตำแหน่งที่ถ้าพลาดปุ๊บเนี่ยถึงขั้นเสียประตูก็เป็นได้นะครับผมจึงมองอย่างนี้ละกันก็จะมองเป็นซาโตะแบ็กซ้ายเซนเตอร์โฮชากับสนินคานแบ็กขวาเป็นเพชรรัตน์โชติปละในกรณีที่ยังไม่ได้ใครมานะครับ ขณะที่กองกลางสองคนคู่มิดฟิลด์เลย คนแรกเนี่ยชอบพัชรพลอินทนีมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติและเขาเล่นได้ดีก่อนที่เขาจะบาดเจ็บไปนะครับและต้องบอกว่าเขาพัฒนาฝีเท้าได้ดีขึ้นเยอะจริงๆและผมคิดว่า เขาหายเจ็บกลับมาครั้งนี้เขาอยากจะลงเล่นฟุตบอลเขาอยากจะพัฒนาฝีเท้าในวันที่ตัวหลักๆไม่อยู่แล้วเขาพร้อมที่จะได้รับโอกาสนี้ผมคิดว่าพัชรพลน่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับส่วนมิดฟิลด์ตัวคุมเกมเนี่ย ผมเชียร์วงศกรชัยกุลเทวินนะตอนนี้มีข่าวว่าอาจจะกลับมาเมืองทองชัวร์ๆแล้วเพราะตอนนี้ยังซ้อมอยู่กับเมืองทองนะครับถ้าวงศกรกลับมาผมเชียร์วงศกรคนนี้เหมาะที่สุดนะครับตำแหน่งคุมเกมตำแหน่งห้องเครื่องของทีมเนี่ยวงศกรเหมาะมากและประสบการณ์กับตราดกับพัทยากับนครราชสีมาเนี่ยมันเห็นชัดว่าเขาเล่นในไทยลีกได้สบายผมเลยเชียร์วงศกรก่อนสรวิทย์พานทองผมก็คิดว่า พัชรพลยืนคู่กับวงศกรในกรณีที่วงศกรกลับมาแต่ถ้าวงศกรไม่กลับมาเนี่ยผมก็มองว่าสรวิทย์พานทองกับวีระเทพป้อมพันธ์ก็เป็นสองตัวเลือกที่ดีนะครับขณะที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ย ผมมองว่าน่าจะเอาซาดอร์มีซาเยฟมาเล่นเพราะกองกลางสองคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นใช่ไหมถ้ากลางตัวรุกเป็นตัวเก๋ามันก็ยังลงมาประคองพวกบรรดาวัยรุ่นได้ผมคิดว่าซาดอร์มีซาเยฟตอบโจทย์มากกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกตรงนี้นะครับและเขาคอยมาเคลื่อนที่เอาบอลแล้วก็จ่ายทะลุช่องไปข้างหน้าผมมองว่าเขาเหมาะนะสำหรับซาดอร์นะครับส่วนปีกซ้ายพิชาอุทาเลยครับตำแหน่งที่เหมาะกับเขามากๆลากล็อกเข้าขวาแล้วปั่นก็ผมเชียร์พิชาอุทานะครับแล้วก็มี backup เป็นภูมินแก้วตาส่วนฝั่งขวาผมสาหรักัญญาโรจน์อยู่แล้วนะครับขยันมีความเร็วทักษะดีแล้วผมว่าเขาเล่นในตำแหน่งนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับในช่วงสี่นัดแรกอ่ะก็ยังพอไปได้สำหรับสาหรักัญญาโรจน์กองหน้าแน่นอนครับแดนเลยืนค้ำข้างหน้าอยู่แล้วเนี่ยประมาณนี้ครับสำหรับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของผมแล้วแฟนบอลเมืองทอง คิดเห็นอย่างไรและ ลองจัดเข้ามาในคอมเมนต์เข้ามาได้ผมจะไปตอบเลยว่าระบบนี้เป็นยังไงนะครับก็เป็นความคิดเห็นแล้วเอามาแลกเปลี่ยนแล้วกันนะครับผมมองอย่างนี้นะส่วนสำรองที่จะมีโอกาสได้ลงสนามเต็มๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ย ผมคิดว่าทั้งภูมินทร์ฉัตรมงคลซานดี้กรวิทย์ทัศาปรเมศมีโอกาสลงหมด แล้วก็คนถามว่าวัฒนาภัยนุ่มไปไหนที่เขาจะเป็นกัปตันทีมผมก็มองว่าวัฒนาภัยนุ่มอ่ะ อาจจะได้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับหรืออาจจะเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ได้แต่ระบบของเมืองทองมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จัดค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดมุมมองของผมเนี่ยผมชอบระบบนี้แล้วกัน สี่ สอง สาม หนึ่ง อ่ะก็ประมาณนี้กับการที่จะมาลองจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ เอส ซี จี เมืองทองนะครับก็ลองจัดเข้ามากันได้และล่าสุดนะครับก็มีความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกมาฝากกันก็เป็นข่าวดีนะครับก็เป็นทางฝั่งสคบใช่ไหมก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า ตอนนี้เนี่ยเมืองไทยกลับมาจัดการแข่งขันกีฬาได้เป็นสบคขออภัยนะครับกลับมาจัดการแข่งขันกีฬาได้และฟุตบอลตอนนี้กลับมาจัดการแข่งขันได้แล้วก็เป็นทางกกทนะครับได้ออกมาบอกว่า ทางสคบเนี่ยก็ได้พิจารณาให้กีฬาในประเทศไทยเนี่ยกลับมาจัดการแข่งขันได้แล้วและฟุตบอลก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ก็กำชับว่าทุกการแข่งขันที่จัดขึ้นมาเนี่ยจะต้องอยู่ในระเบียบที่ทางสบคเขาจัดขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ทำตามกฎระเบียบต่างๆซึ่งกฎระเบียบของเกี่ยวกับการจัดฟุตบอลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือถ้าเกิดจัดการแข่งขันฟุตบอลเนี่ย ผู้จัดจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะและแพลตฟอร์มสปีริตนะครับทั้งการเข้าสนามและออกสนามซึ่งทั้งการเข้าออกเนี่ยจะมีแค่เพียงทางเดียวเท่านั้นส่วน ในพื้นที่ที่จะเข้ามาเนี่ยระบุไว้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คนนะครับที่จะอยู่ในสนามวันแข่งขันนะครับก็ไปประกอบไปด้วยนักกีฬา สามสิบเจ็ด คน สตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ทีม สิบหก คน คณะผู้ตัดสิน ห้า คน และเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน สามสิบห้า คนนะครับขณะที่ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบห้า คน บุคลากรแพทย์ ยี่สิบ คน เจ้าหน้าที่ถ่ายทอดสด สามสิบ คนนะครับ สื่อมวลชน สิบห้า คน ผู้บริหารและสปอนเซอร์ สิบ คน แล้วก็บุคลากรส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ไม่รวมใน สองร้อยห้าสิบ คนก็น่าจะยังยากอยู่ก็ประมาณนี้แล้วกัน สองร้อยห้าสิบ คนที่เขาตั้งมานะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีที่จะได้เห็นฟุตบอลไทยกลับมาแข่งขันอีกครั้งแต่ก็น่าจะต้องรอกันยานะครับเพราะมันมีหลายปัจจัยจริงๆนะครับเพราะตอนนี้ก็มีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แต่ผมก็ไม่ขออะไรไปยุ่งตรงนั้นแต่ก็อยากให้คุยกันดีๆแล้วก็ผมคิดว่าแฟนบอลไทยก็รอติดตามอยู่แล้วนะครับก็อยากให้บทสรุปออกมาดีที่สุดก็รอติดตามแล้วกันนะครับแต่นี่เป็นระเบียบที่เขาออกมาก็อารมณ์กับฟุตบอลต่างประเทศแหละ ดีใจก็ห้ามดีใจเป็นกลุ่มแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยก็ห้ามไม่ได้นะครับก็ยังดีใจเป็นกลุ่มอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเล่นในสนามแล้วเนี่ย feel มันจะแบบบางทียิงเสร็จมันดีใจก็อยากจะดีใจเต็มที่ใช่ไหมมันก็ลืมกฎข้อห้ามไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ที่มาอัปเดตกัน แล้วก็มีเรื่องของอากิระนิชิโนะที่มาอัปเดตกันอีกด้วยซึ่งอย่างที่ทราบว่านิชิโนะเนี่ยเฮดโค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้กลับไปอยู่ญี่ปุ่นนะครับและตอนนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะกลับมาเมืองไทยแล้วและทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็ประสานงานขอตัวนิชิโนะ กลับมาสู่ประเทศไทยนะครับก็ตอนนี้ก็มีการยื่นเอกสารอะไรเป็นที่เรียบร้อยซึ่งพอนิชิโนะกลับมาเมืองไทยเนี่ยต้องกักตัว สิบสี่ วันและจะกลับมาเริ่มงานเต็มๆเนี่ยคือช่วงเดือนกันยายนนะครับก็พอดีกับฟุตบอลไทยลีกมาแข่งขันพอดีเพราะอย่าลืมว่าการที่จะให้คนจากต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมันก็เรื่องค่อนข้างยากมันต้องผ่านหลายๆอย่างนะครับซึ่งตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย ก็ได้ไปสารในเรื่องของการเอานิชิโนะกลับมาไทยรวมถึงนักฟุตบอลต่างชาติที่เล่นในไทยลีกเนี่ยที่กลับบ้านเกิดของเขาก็ประสานงานเรียบร้อยก็น่าจะกลับมาได้เร็วๆนี้แต่ทุกคนเนี่ยต้องกักตัว สิบสี่ วันหมดเลยนะครับอ่ะก็เอาใจช่วยกันสำหรับฟุตบอลไทยก็ อีกไม่นานหรอกผมก็คิดว่าน่าจะกลับมาแข่งขันได้ส่วนฟุตบอลเจลีกกลับมาแข่งขันแล้วนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยผมได้มีโอกาสไปพากย์ก็รอติดตามแล้วก็จะมีการมาคุยหลังเกมกันใน channel ต้องซุยแน่นอนนะครับอาคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมอย่างมากนะครับและอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์กันด้วยวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ